คือเราไม่ได้ทำครีมกระแส หรือสั่งให้โรงงานทำสูตรอะไรมาก็ได้ แล้วเราก็เอามาลองใช้ ลองใช้เอง test เองอยู่คนเดียว คิดเองเออเองว่าผิวเราสวยขึ้นกระฝ้าจางลงแล้วเราก็มาขายสู่ลูกค้า แต่วีว่าเป็นแบรนด์ที่นกดูแลในฐานะแพทย์ประจำแบรนด์มาตลอด แปด ปี เพราะฉะนั้นกว่าจะได้มาแต่ละสูตร เราลงไปดูตั้งแต่โครงสร้างของชั้นผิวหนังค่ะ ว่าฝ้าเกิดจากอะไรและเลือกสารสกัดที่มีงานวิจัยรับรอง มาบล็อกการเกิดเม็ดสีและกลไกการเกิดฝ้าทุกตำแหน่ง รวมทุกสารสกัดมาไว้ในขวดเดียวค่ะวีว่าเลยไม่ใช่แบรนด์หมอหรือแบรนด์เภสัชแบบที่เคลมกันมั่วๆ หรือใช้คำว่าเกรดการแพทย์แบบที่เคลมกันทางการตลาดทั่วๆไปนะคะ แต่วีว่าค่ะเราเน้นผลลัพธ์ที่เห็นผลจริงทางการแพทย์และวิทยาศาสตร์ อย่างโทนเนอร์วีว่าขวดนี้ราคาหลักร้อยแต่บล็อกครบทุกกลไกของการเกิดฝ้าใต้ผิวอย่างตรงจุด ตั้งแต่ผลัดฝ้าตื้น สลายฝ้าลึกใต้ผิว และที่สำคัญตัดวงจรไม่ให้เป็นฝ้าซ้ำด้วยค่ะ ใช้อะไรรักษาฝ้าก็ไม่ค่อยเห็นผล แนะนำโทนเนอร์ผลัดฝ้าขวดนี้นะคะ รับรองว่าเห็นผลชัวร์ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตอนนี้มีโปรซื้อ หนึ่ง ขวดแถมฟรีอีก หนึ่ง ขวดด้วยนะคะ